สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ aconztv วันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ วันเสาร์นี้โอ้โหกทม ตอนนี้อากาศเย็นสบายสบายเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เรียกว่าอากาศเนี่ยเริ่มต่ำลงเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะที่ผมรู้สึกได้นะครับ มาวันนี้ก็ยังรู้สึกอากาศยังโอเคเลยนะครับ ตอนนี้ผมบันทึกประมาณ 11 โมงแล้วนะครับ อยู่ในสวนเนี่ยโอ้โห ตามจริงถ้าเป็นเวลานี้ช่วงปกติเนี่ยอย่างน้อยต้องเหงื่อซึมๆบ้างแล้วนะเพื่อนๆถึงแม้จะไม่ได้ ออกแรงก็ตามนะเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้โอ้โหชิลๆเลยนะครับอากาศแบบสบายๆนะครับเพื่อนๆก็ถ้าใครที่จะมากทมนะครับก็ให้เตรียมความพร้อมกันนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากใต้เนี่ยโอ้โหจังหวัดพังงาภูเก็ต ร้อนแบบ ผิดปกติเลยนะเพื่อนๆร้อนร้อนจริงๆนะครับร้อนกว่ากรุงเทพด้วยนะครับแต่พอมากรุงเทพเนี่ยได้สักประมาณไม่ถึงสัปดาห์เนี่ย เห็นไหมครับอากาศเปลี่ยนแล้วก็มีฝนด้วยนะเมื่อวานเนี่ยเพื่อนๆในกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลเนี่ยบางพื้นที่ก็น่าจะมีฝนตกนะครับแต่ของผมเนี่ยโซนของผมเนี่ยตกตั้งแต่ค่ำวันพฤหัสแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงค่ำวันพฤหัสแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในสวนนะครับก็แวะมาดู ต้นหมากที่เอาพันธุ์มาจากจังหวัดพังงาเลยนะเพื่อนๆมาปลูกในกทมนะครับ น่าจะเกือบปีแล้วนะเพื่อนๆได้แค่นี้แหละนะครับผมก็ไม่ได้บำรุงด้วยเพราะว่า ลองเอามาลงประมาณ1ต้นเองนะครับตรงจุดนี้นะครับแต่ว่าดูแล้วก็คงไม่ตายแล้วล่ะเพื่อนๆก็คงอยู่ได้แล้วนะครับต้นหมากนะครับต้นหมาก ก็ลองเอามาปลูก ในกทมดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคก็ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับกับวันนี้นะครับก็มาพูดเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นเกม PlayStation Portal กันต่อเลยไม่ใช่เครื่องเล่นเกมดิอุปกรณ์เสริมของตัวเครื่องเล่นเกม PlayStation 5 นะครับกับตัว PlayStation Portal ก็เรียกว่าตัวอุปกรณ์เสริมตัวนี้เพื่อนๆในประเทศไทยเนี่ยก็ให้ความสนใจอยู่ในระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้แบบเปรี้ยงปร้างนะครับจากการที่ผมมอนิเตอร์ดูจากตัวคลิปต่างๆนะครับที่ผมให้ข้อมูลเพื่อนๆไปนะครับตั้งแต่ในเรื่องของการใช้งานข้อดีข้อเสียต่างๆนะครับเพื่อนๆหลายคนก็พอที่จะได้รับทราบกันบ้างแล้วนะครับแต่เกมเมอร์บางคนนะครับก็อาจจะยังเป็นมือใหม่นะครับผมก็คาดว่าก็น่าจะยังเป็นมือใหม่กับ การเป็นเจ้าของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 เพราะว่าตัวแคมเปญที่ผ่านมาใช่ไหมครับแคมเปญ11 เดือน 11 ที่ Sony แบบแจกจัดหนักจัดเต็มจริงๆใช่ไหมครับก็อาจจะมีเกมเมอร์หน้าใหม่นะครับที่อาจจะเพิ่งได้ตัวเครื่องเกมคอนโซล Play 5 เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกหรือว่าอาจจะไม่เคยจับ เครื่องเล่นเกมคอนโซลในฝั่ง PlayStation มาเลยนะครับ อาจจะแบบรู้จักหรือว่าเคยจับตั้งแต่ยุค Play 1 Play 2 นู่นนะครับ แล้วเพิ่งมาได้เป็นเจ้าของในยุค Generation นี้นะครับ ก็จะ มีความสงสัยพอมาเห็นคลิปเกี่ยวกับเจ้าอุปกรณ์เสริมPlayStation Portal ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันออกมาเรียกว่าเทหมด เกือบจะช่อง YouTube ทั้งในสื่อต่างประเทศหรือสื่อในไทยก็ตามนะครับ ก็เรียกว่าพูดถึงตัวอุปกรณ์เสริมตัวนี้กันอย่างแบบหนาหูเลยตั้งแต่ก่อนวันที่ 15 ที่ตัวนี้วางจำหน่ายอีกนะครับ แล้วพอวันที่ 15 เป้งนะครับ ก็โอ้โหทะลักกันมาแบบหลายสื่อหลายช่องทางเลยนะครับ ก็อาจจะเริ่มสนใจใช่ไหมครับว่า ไอ้เจ้าตัว Portal ตัวเนี้ย มันทำงานยังไงนะ มันเจ๋งยังไงนะ ฟังช่อง aconztv แล้วก็ยังดูแบบไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็ผมบอกเพื่อนๆเลยนะ ให้เพื่อนๆทำการลองโหลดตัวแอปพลิเคชันนะครับ PlayStation Remote Play ของทาง PlayStation เนี่ยมาติดตั้งบนตัวสมาร์ทโฟนของเพื่อนๆเลยนะครับ รองรับทั้ง iOS Android หรือว่าจะฝั่งแท็บเล็ตนะครับที่เป็น iPad หรือว่าแท็บเล็ตของฝั่ง Android นะครับได้หมดนะครับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการ connect เชื่อมต่อเข้ากับตัวเครื่อง PlayStation 5 ของเพื่อนๆเลยนะครับ ซึ่งลักษณะการทำงานเนี่ยมันก็จะแทบจะเหมือนกับ ตัว PlayStation Portal เลยแหละ แต่สิ่งที่มันมีความแตกต่างก็คือในเรื่องของตัวการเชื่อมต่อในบางขั้นตอนที่อาจจะดู หลาย step หรือว่า มีความ ติดขัดนู่นติดขัดนี่นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่า หลักของการทำงานเนี่ยมันก็แทบจะเหมือนกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของตัว Joy Controller นะครับที่เพื่อนๆ ถ้าใช้ตัวสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตในการ Remote Play กับเครื่อง Play 5เนี่ยกับตัวแอปพลิเคชัน Remote Play นะครับก็ จะต้องมีตัว Joy Controller DualSense หรือ DualShock นะครับในการใช้งานในการบังคับนะครับหรือถ้าคนไหนไม่สะดวกก็ใช้ตัวVirtual นะครับตัวที่เป็นตัวเสมือนที่เขาออกแบบมานะครับในการ control บังคับก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกัน ซึ่งลักษณะแบบเนี้ยมันก็จะเหมือนกับตัว Portal นะครับแต่ตัว Portal เนี่ยโอเคมันทุกอย่างมันง่ายมันดูสะดวกเพราะตัว Joy Controller เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปเชื่อมต่อบลูทูธอะไรให้วุ่นวายใช่ไหมครับเพราะตัว Joy Controller มันอยู่ซ้ายขวาประกบมาให้เลยนะครับดังนั้น เพื่อนๆลองใช้ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ลองดูก่อนได้ว่ามันตอบโจทย์ในการใช้งาน หรือว่าการเล่นเกมของเพื่อนๆกับการใช้แบบพกพาหรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆมองแล้วดูแล้วในบ้านเนี่ยมันก็แทบจะ ไม่มีปัญหานะครับเล่นกับตัวจอทีวีใหญ่ๆเนี่ยมันดูสะใจกว่า เพราะว่าตัวภาพกราฟิก PlayStation เนี่ยก็แบบจัดเต็มใช่ไหมครับทีวีก็เพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยนะครับถ้ามี Portal อีกดูแล้วในช่วงเวลานี้ก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะ มาใช้แบบในพกพาสักเท่าไหร่นะครับซึ่งก็บอกได้เลยนะครับว่าอุปกรณ์เสริมตัวนี้มันก็ไม่ได้เหมาะกับเกมเมอร์ที่มีเครื่องเล่นเกม PlayStation 5 ทุกคนนะครับทุกคนนะครับอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนก็ต้องดูใน รูปแบบลักษณะการใช้งานของเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่ามันตอบโจทย์หรือเปล่าแต่สำหรับบางคนเนี่ยมันมีความสำคัญสำหรับเขามากเลยนะครับเพราะว่าการใช้งานแบบพกพาเนี่ยดูแล้วมันจะช่วยทำให้การเล่นเกม ของเหล่าเกมเมอร์ที่ มีเครื่อง PlayStation 5 อยู่เนี่ยสามารถเล่นได้ทุกที่ทุกส่วน ของตัวบ้านนะครับของตัวบ้านถ้ามีตัวสัญญาณ Wi-Fi เข้ามาถึงนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยถ้าเกิดมี Portal นะครับ เนี่ยแวบมาเกิดทำสวนอยู่แบบเนี้ย กำลังนั่งพรวนดินถางป่าหรือว่าใช้จอบพรวนดินอะไรต่างๆอยู่เนี่ยเกิดอยากจะหยิบ PlayStation 5 ขึ้นมาเล่นใช่ไหมครับ ผมก็ต้องโน่นกลับไปถึงในตัวบ้านใช่ไหมครับแต่อยากจะแบบเปลี่ยนบรรยากาศถ้ามี Portal อยู่ก็หยิบขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการเล่นได้ทันทีเลยนะครับแต่อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆนะต้องมีสัญญาณ Wi-Fi ครอบคลุมภายในตัวพื้นที่ของบ้านด้วยนะครับดังนั้นเรื่องของการลงทุนระบบเครือข่ายของเพื่อนๆเนี่ยถ้าบ้านมีพื้นที่ พวก Access Point ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องครอบคลุมนะครับครอบคลุมถึงของบริเวณพื้นที่ภายในบ้านด้วยนะ อันเนี้ย ก็อาจจะเห็นถึงความจำเป็นของมันนะครับสำหรับคนที่ ชีวิต เนี่ยต้องมีการขับเคลื่อนหรือว่ากระตุ้นด้วยกับการเล่นเกมโดยเฉพาะของทางฝั่ง PlayStation อยู่เสมอๆนะครับก็อาจจะมองว่าโอ้โหมันจำเป็นนะครับมันจำเป็นแล้วก็พอดีนะครับบังเอิญเมื่อคืนนะครับประมาณสัก 4 ทุ่มกว่าๆพอดีผมเล่นเกม Mario Wonder อยู่นะครับแล้วก็เผลองีบไปเลยแหละนะครับเผลองีบหลับไปเลยประมาณ น่าจะเมื่อคืนนะประมาณ 5 ทุ่มได้นะประมาณ 5 ทุ่มแหละเรียกว่านอนเร็วอะนอนเร็วกว่าปกตินะครับก็ อยากจะพักผ่อนให้มันเต็มอิ่มสักหน่อยนะครับอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งก็ขอสักวัน2วันนะครับที่จะได้การพักผ่อนแบบเต็มอิ่มนะครับเพราะว่าถ้าเป็นวันอื่นๆจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยโอ้โหจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยแทบจะแบบ อัดกันเต็ม steam นะเพื่อนๆไหนจะทำงานไหนจะรีวิวนะครับไหนจะเล่นเกมนะครับโอ้โห เวลาไม่รู้จะเอาหาจากไหนนะครับวันหนึ่ง24ชั่วโมงเรียกว่าบางค่ำบางคืนเนี่ยก็โอ้โหกว่าจะหลับกว่าจะนอนเนี่ยตี 3ตี 4นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหน on PlayStation Network กันอยู่นะครับ อาจจะเห็นaconztv เนี่ยออนไลน์อยู่นะครับออนไลน์อยู่ โอเคก็พอดีเมื่อคืนนะครับเพื่อนๆก็กริ้งกลางมาที่เรารู้จักกันในสังคมของช่อง aconztv เนี่ยและพอดีว่าบางท่านเนี่ยก็มีการ add คุยกันในหลังไมค์นะครับกับaconz นะครับถ้าใครอยากจะเข้ามาทักทายก็ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ aconz นะครับ Line ID ตัวนี้เลยก็ทักเข้ามาบอกว่า แว่วแววมานะว่า PlayStation Portal เนี่ยตัวเครื่องหิ้วจะเข้าประเทศไทยวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วผมก็ฮะเมื่อเช้าผมเปิดขึ้นมาฮะ เฮ้ยจริงเหรอ ผมก็ใช้สมองประมวลวิเคราะห์นิดนึงนะครับวิเคราะห์นิดนึงพอมาวิเคราะห์ปุ๊บ เราก็ย้อนไปดูตัวคลิปที่ผมเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆกับตัว Play 5 Slim ตัวเครื่องหิ้วที่เข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมครับ Play 5 Slim วางจำหน่ายวันที่ 10 พฤศจิกายน เครื่องหิ้วมาที่ไทยก็ประมาณวันที่ 15 นะครับ ประมาณวันที่ 15 นะครับ ก็นับไปเนี่ยประมาณ 5 วันถึงไทย พอตัว PlayStation Portal วางจำหน่ายในประเทศกลุ่มแรกวันที่ 15 พฤศจิกายน พอนับไป 16 17 วันนี้ 18 พรุ่งนี้ 19 วันอาทิตย์ 20 วันจันทร์ ผมว่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ แต่ก็แวบเหมือนกันนะ ว่าสถานการณ์ Portal กับ Play 5 Slim เนี่ยมันต่างกัน เพราะว่า Play 5 Slim เป็นสินค้าที่ไม่ได้หายาก สามารถหาซื้อได้ปกติแทบจะไม่ได้ใช้ความสามารถพิเศษอะไรมากมายนะครับสำหรับการสั่งซื้อในประเทศกลุ่มแรกนะครับ แต่เจ้าตัว Portal เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับ เรียกว่ามัน out of stock กันไปตั้งแต่วันที่เปิดให้ pre-order กันแล้วนะครับ ซึ่งราคา resale ในต่างประเทศ ที่ขายกันเนี่ยเรียกว่าราคาก็แตะ ระดับหมื่นบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งๆที่ราคาจริงๆของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทนะครับ แล้วแต่ค่าเงินของแต่ละประเทศที่วางจำหน่ายในกลุ่มแรก แต่อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับไอ้เรื่องราคา resale หรือว่าราคาที่มันผิดเพี้ยนไปจากราคาปกติเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของโลกทุกวันนี้แล้วนะครับเพื่อนๆเรียกว่ารูปแบบของการซื้อขายเนี่ยมันเข้าถึงผู้คนได้อย่างมากมาย ดังนั้นช่องทางในการที่จะ ค้าขายเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับ ดังนั้นไม่ใช่มีแต่เฉพาะประเทศไทยนะที่ว่า resale อะไรกันแบบนี้นะครับ แม้แต่ประเทศญี่ปุ่นประเทศอเมริกาประเทศอังกฤษอะไรก็ตามนะครับเขาก็มีเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่สำหรับคนที่คอยได้นะครับ ผมก็บอกเพื่อนๆเลยว่าคนที่คอยได้นะครับ คนที่คอยได้ก็ส่วนมาก ผมก็บอกจริงๆนะ คุณก็จะได้รับความคุ้มค่ามากที่สุดอยู่เสมอ ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นตัวเครื่อง PlayStation 5 เห็นไหมครับ สำหรับที่คอยคนที่คอยได้ ถ้านับกันจริงๆเนี่ยเอาแบบคอยได้แบบปกตินะไอช่วงแรกๆอ่ะที่วางจำหน่ายที่มันซื้อกันยากจริงๆอ่ะจองกันทุกเดือนเนี่ยโอ้โหกว่ามันจะจองกันได้ง่ายหน่อยเนี่ยโอ้โหปากันไปตั้งเกือบปีนะครับเกือบปีเนี่ยกว่าจะจองกันแบบง่ายๆ แล้วกว่าจะแบบวางจำหน่ายหน้าร้านได้อีก ก็เป็นปีนะครับก็เป็นปีนะครับสำหรับคนที่คอยได้นะครับ ถ้าคอยมาได้จนถึง ช่วงเดือน11 เดือน 11 ที่ผ่านมา โอ้โห เรียกว่าคุ้มก็ไม่รู้คุ้มยังไงแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ คุ้มคุ้มเลยกับราคา 14,000แล้วมาเจอช่วง 11 เดือน 11 อีก โดนเข้าไปเหลือ 12,000 กว่าๆนะครับ นี่แหละก็คือสำหรับคนที่รอคอยได้นะครับ รอคอยได้ ดังนั้น ถ้าใครที่มองแล้วว่าเจ้าตัว PlayStation Portal เนี่ย มันก็จำเป็นนะ แต่สภาพจิตใจเนี่ยสามารถ ระงับไว้ได้ระงับกิเลสนะครับในตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็รอคอยวันที่ถึงเวลานะครับดีไม่ดีเจ้าตัว PlayStation Portal เนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้เป็นของแถมติดมากับตัวโปรโมชั่นต่างๆของตัวเครื่อง PlayStation 5 ในอนาคตเลยก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น Slim หรือว่าจะเป็นตัว Pro ก็ตามนะครับอาจจะมาแบบ bundle คู่กันเลยนะครับคู่กันเลยก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกันแล้วก็อาจจะมีราคาที่พิเศษกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับสำหรับคนที่คอยได้แต่สำหรับคนที่มีความจำเป็นจริงๆที่จะคอยไม่ได้นะครับกับตัวข่าวข้อมูลตัวเนี้ยที่เพื่อนๆเราเนี่ยกลิ้งกลางมาหลังไมค์นะครับว่าเฮ้ย วันจันทร์นี้นะ เครื่องหิ้วนะครับเครื่องหิ้วจะเข้ามานะครับผมมองแล้วมันก็พอลองคำนวณกับตัว Slim ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ดูแล้วมันก็มีส่วนมีเค้าโครงว่า5 วัน ถึงแม้จะหาได้ยากก็ตามแต่บรรดาร้านค้าต่างๆเนี่ยที่เขาทำธุรกิจในด้านนี้อยู่แล้วนะครับก็คงจะไม่ได้เหลือบากว่าแรงนะครับถ้ามองแล้วดูตัวกระแสเนี่ย เหล่าเกมเมอร์ในบ้านเราเนี่ยมีการเรียกร้องใช่ไหมครับมีการเรียกร้องว่าเมื่อไรจะนำเข้ามาเพราะว่าโซนี่ประเทศไทยเองก็เกิดสุญญากาศใช่ไหมครับก็ยังไม่ได้ประกาศวันวางจำหน่ายแล้วก็ตัวราคาเจ้าตัว Portal ตัวนี้ดังนั้นมันก็เป็นช่วง ที่ร้านค้าต่างๆเหล่านี้เขาก็จะใช้โอกาสนี้แหละในการสร้างรายได้ขึ้นมาใช่ไหมครับมันก็ไม่แปลกนะครับมันก็ไม่แปลกซึ่งเราก็มาประเมินกันดีกว่าว่าราคาเครื่องหิ้ว Portal เนี่ย มันจะมาสักเท่าไหร่ ในบ้านเรานะครับในบ้านเรากับราคาเครื่องหิ้วนะครับเครื่องหิ้วนะครับ ถ้าเราไปอิงกับตัว Slim บ้านเรามีราคาตายตัวแล้วนะครับเปิดเผยมาแล้วแต่ยังไม่ได้กำหนดวางจำหน่าย 18,690 บาท เมื่อมาเจอร้านหิ้วเนี่ยร้านค้าที่ขายเครื่องหิ้วเนี่ยขายอยู่ประมาณ 22,000 นะครับก็ตีว่าบวกขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ 3,000 เกือบ 4,000 นะครับเกือบ 4,000 บาทนะครับเกือบ 4,000 บาทก็ถือว่าเป็นราคาบวกที่ก็ไม่ได้สูงมากนะเพื่อนๆแต่ราคาเนี้ยเพื่อนๆอาจจะมองว่าเอ๊ะขายได้เหรอแต่ถ้าเข้าไปดูนะเพื่อนๆถ้าเข้าไป survey สอบถามดูเนี่ยขายได้ ยังมีเกมเมอร์บางคนที่เขาโอเคกับราคานี้แล้วก็รับได้แล้วก็มีความจำเป็นที่อยากจะได้ตัวเครื่อง Slim นะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับบางคน แต่พอมาเป็น Portal เนี่ย ราคาจริงๆมันอยู่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาท การจะบวกถึง 4,000 นี้มันเป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปได้นะเพื่อนๆนะครับมันก็เป็นไปได้เพราะด้วยตัวความยากในการที่จะได้มามันไม่เหมือนกับตัว Slim นะครับดังนั้นในเรื่องของขั้นตอนหรือว่าต้นทุนต่างๆที่เขาจะได้มาเนี่ยมันอาจจะ มีหลายขั้นตอนใช่ไหมครับมันก็อาจจะเป็นการเพิ่ม cost หรือว่าเพิ่มต้นทุนของเขาดังนั้นการบวกจากราคาปกติเนี่ย ที่เป็นราคาอ้างอิงปกติเนี่ย ที่มีอยู่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทเนี่ยถ้ามันบวกมาอยู่ประมาณ 4,000 บาทเนี่ยดังนั้นตัวเครื่อง Portal เนี่ยมันก็จะมีราคาจำหน่ายอยู่ในบ้านเราประมาณ 12,000 ถึง 13,000 บาท นะครับที่ผมประเมินเอาไว้นะเพื่อนๆนะประเมินเอาไว้ในตอนนี้นะ แล้วมันก็ดูแล้ว มันก็น่าจะดูสมเหตุสมผลนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิน 13,000 หรือว่าเกิน 12,500 อะไรแบบเนี้ย ผมดูแล้วว่า มันดูเกินไปละนะครับเพราะว่ามันเกือบจะไปเท่าตัวดิจิตอล หรือว่าตัวรุ่น ใส่ดิสในราคาโปรโมชั่นที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับดูแล้วมันจะแบบทำร้ายจิตใจกันไปหน่อยนะครับโอ้โหเรียกว่าตั้งราคามาแทบจะเท่าเครื่อง Play 5 เครื่องหนึ่งเลยนะครับดูแล้วมันเกินไปนิดหนึ่งนะครับผมก็เลยมองว่า 12,000 12,000 น่าจะแบบกำลังดีนะครับสำหรับเครื่องหิ้วนะครับสำหรับเครื่องหิ้วแต่ถ้าต่ำกว่า 12,000 เนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 11,000 เนี่ยหมื่นถ้วนนะครับหรือ 9,990 บาทเนี่ยโอ้โหเรียกว่า กรุแตกแน่นอนผมเชื่อนะว่า ต่อให้เป็นเครื่องหิ้วนะครับต่อให้เป็นเครื่องหิ้วเพราะว่าตัวสถานการณ์ PlayStation Portal กับประเทศบางประเทศที่ ไม่ได้วางจำหน่ายในกลุ่มแรกนะอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นอังกฤษสหรัฐอเมริกาหรือประเทศยุโรปบางประเทศเนี่ย ตัว Portal เนี่ยโน่นเลยนะครับมีกำหนดปีหน้าเลยนะเพื่อนๆในการที่จะวางจำหน่าย ซึ่งบ้านเราเนี่ยก็ไม่แน่อาจจะเป็นปีหน้าไปเลยกับตัว Portal นะครับดังนั้นระยะเวลา ช่วงช่องว่างเนี่ยที่เหลืออีกประมาณเดือนกว่าๆมันก็อาจจะทำให้เกมเมอร์ที่แบบโอ้โห ต้อง สัมผัสให้ได้ในช่วงเวลานี้จริงๆนะครับก็อาจจะแบบมองแล้ว มันนานเกินไปนะครับมันนานเกินไป กับราคาที่บวกมาอยู่ประมาณสัก 4,000 เนี่ยจากราคาปกติก็อาจจะรับได้นะครับเนี่ย ยังพอที่จะรับได้กับส่วนต่างตรงส่วนนี้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เอามาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับว่าเจ้าตัว PlayStation Portal นะครับเครื่องหิ้วของไทยเนี่ยน่าจะเข้ามาถึงประเทศไทยกันในวันจันทร์ ที่จะถึงนี้แล้วสำหรับในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ